วัสดีกันด้วยนะครับวันนี้พบกับรายการ Mister Fluk thai ครับวันนี้เราก็จะมา บอกคนที่จะเลิกแคสเกมว่าอย่าเลิกเลย ก็คือ คุณก็ต้องมีแรงผลักดันตัวเอง ถ้าคุณไม่มีความอดทนคุณก็ คงจะไม่ได้แคสเกมจนถึงวันนี้
ชีวิต ที่อุทิศให้ทางที่เดิน
เช่นคนนี้ครับ
ขวากน้ำที่ต้องเผชิญ
ตอนก่อนซับเขาน้อยกว่าผมอีกครับ ตอนนี้เขาแซงไปคุณแล้วนะครับ
ผ่านมามากมาย
ถ้าคุณไม่มีจริงๆก็คุณก็หาแหล่งแชร์คลิป เช่น
ที่ไม่คิดละเลยจุดหมาย
กลุ่ม Minecraft Pocket Edition นะครับ ทุกๆคลิปคุณก็น่าจะมีคนไลค์นะครับ
ที่ว่าไกล มันจะเท่า
นี่ครับ ต้องมีคนไลค์ของคุณบ้างแหละ ถ้าคุณไม่ดู
ความฝัน
ถ้าไม่มีคนดูของคุณก็
ปีกบินไปแบบนกพิราบตราบเท่าที่ใจมันยังมีความหวังตราบเท่าที่กายมันยังมีกำลังเส้นทางของข้าข้าลิขิตมันอยู่ที่ลงแรงไม่ใช่แค่วิธีคิดชีวิตนี่ของจริงมันยิ่งกว่าละครทุกก้าวทรหดยิ่งกว่านักวิ่งมาราธอนเพราะไม่ได้เกิดมาตายแต่เกิดมาทำทุกสิ่งที่สร้างไว้ให้คนที่เกิดมาจำไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายดายและจะไม่เสียใจในวินาทีที่ใกล้ตายล้มตั้งกี่ครั้งลุกขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาสู้ไม่ใช่ลุกขึ้นมาพ่ายเจ็บมาเท่าไหร่ให้เคยเข็ด
ก็ชวนเพื่อนคุณมาดูก่อนก็ได้แล้วก็ให้เพื่อนคุณไปบอกต่อๆกันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ เขามาดูเองนะครับ แล้วก็ไป มันก็ต้อง มีคนพลาด
It's my life สู้ด้วยตัวเองให้สำเร็จ
หลายครั้งแล้ว ถ้าคุณล้มคุณก็ลุกได้ ไม่ใช่ล้มแล้วลุกไม่ได้นะครับ
จะได้มาถ้าเหน็ดเหนื่อยก็ปาดเหงื่อที่มันใกล้ตามีคนบอกทำเพลงมันจนทางชาติจนมาแล้วทั้งชีวิตไม่กลัวจะพังพลาดเติบโตมากับสิ่งที่รักและไม่เคยถอดใจให้กับใครที่ทัก
เหมือนพี่เอ็มนะครับ เขาโดนแฮ็กไปแล้วอ่ะ เขายังทำ เขายังทำคลิปมาให้พวกคุณดูได้เลย
ใครบอกว่าเพ้อฝัน อันตรายคนที่ไม่มีฝันนั่นแหละที่อันตรายและนี่คือหนึ่งชีวิต
แล้วคุณคิดดูดิครับ เขาเหลือแค่สิบซับอะ เออ จากเป็นแสนๆอะ เขายังสู้ได้อะ
ให้ทางที่เดิน
แล้วพวกคุณน่ะ ไม่โดนแฮ็กหรือเหี้ยอะไรเลยอะ
น้ำที่ต้องเผชิญ
แค่เนี้ย ใช่ไหม มึงจะเลิกแคสแล้วแค่เนี้ย
มากมาย
ถ้าไม่มีเวลาจริงก็
ชีวิต
แคสวันละสอง สามคลิปนะครับ แล้วเก็บดองไว้
ไม่คิดละเลยจุดหมาย
ค่อยอัพ
ที่ว่าไกล โอ้ มันจะเท่าไร คงไม่เกินใจหนึ่งความฝันหนึ่งจุดหมายหนึ่งใจฉันกับหนทางที่แสนไกล
ถ้าคุณ ถาคุณไม่ได้อดทนแบบทหาร
เดิน้ เดินไปได้เจอมา
คุณก็คงจะ
ได้ทนมาก็หลาย
ซับคงจะไม่ขึ้นนะครับ
ความตายคือสิ่งสุดท้ายจะใช้ชีวิตให้มี
คุณต้องอดทนรอ ซับไม่ขึ้นนะครับ
หมายปลายทางคงไม่ถึงถ้าไม่ก้าวเดินโลกใบนี้มันกว้างใหญ่แต่ไม่กว้างเกินใจเราถ้าพร้อมจะไปก็เหยียบคันเร่งเอาให้ล้อเป็นไฟ
คนเรามันต้องมี จากจุดเริ่มต้น แต่ก่อนผมก็ไม่มีใครดูเลยนะครับ ก็ยังศูนย์ซับศูนย์วิวอยู่เลย
หนึ่งชีวิต
แล้วผมก็ได้มาจนถึงวันนี้ ยี่สิบ ซับกับ เจ็ดร้อย
ที่อุทิศให้ทางที่เดิน
แปดวิวครับ ก็ขอบคุณนะครับ
ขวากน้ำที่ต้องเผชิญ ก็ผ่านมามากมาย
สำหรับ มาครับเอาชีวิตรอดพันเจ็ดก็น่าจะไม่มีแล้วเพราะผมเผลอลบไปครับ
ที่ไม่คิดละเลยจุดหมาย ที่ว่าไกล โอ้ มันจะเท่า
ทุกคน
ไหร
แม้กระทั่งพี่ดากี้ก็ เป็นนะ
ความฝันเพื่อเสรีภาพฉันได้กางปีกบินไปแบบนกพิราบตราบเท่าที่ใจมันยังมีความหวังตราบเท่าที่กายมันยังมีกำลังเส้นทางของข้าข้าลิขิต
เริ่มต้นจากศูนย์ซับ จนถึงวันนี้พี่เขาก็มี สองหมื่นเจ็ดพันซับสไครบ์
มันอยู่ที่ลงแรงไม่ใช่แค่วิธีคิดชีวิตนี่ของจริงมันยิ่งกว่าละครทุกก้าวทรหดยิ่งกว่านักวิ่งมาราธอนเพราะไม่ได้เกิดมาตายแต่เกิดมาทำทุกสิ่งที่สร้างไว้ให้คนที่เกิดมาจำไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายดายและจะไม่เสียใจในวินาทีที่ใกล้ตายล้มตั้งกี่ครั้งลุกขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาสู้ไม่ใช่ลุกขึ้นมาพ่ายเจ็บมาเท่าไรไม่เคยเข็ด
นะครับ แล้วก็ จะสองล้านวิวแล้ว นายคนนี้ก็เยอะอยู่ สามพันกว่าวิว
It's my life สู้ด้วยตัวเองให้สำเร็จ till I die ทุกสิ่งมันต้องแลกถึงจะได้มาถ้าเหน็ดเหนื่อยก็ปาดเหงื่อที่มันใกล้ตามีคนบอกทำเพลงมาจนทั้ง
สำหรับคนที่จะเลิกแคสนะไม่ต้องเลิกนะครับ ผมเป็นกำลังใจครับสู้ครับ